สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงจ้ะ อันนี้ป่าที่ 3 แล้ว เฮามาเลาะกันอีก ก่อนจะกลับบ้านจ้ะ โอ้ย หอบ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  ไป กลับไปตรงนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ป้าด นี่เห็ดหนังแกะนี่ จ้า กระจุกกระจิ้มเยอะๆเลย เจอแล้วค่ะ เอาหมด นี่ กระจุ๋มกระจิ้ม หลายอยู่ ดอกกำลังน่ากินเลยค่ะ แต่ก็เหมือนคนมาตัดอยู่นะนี่ เหมือนเราคนมาเก็บอยู่ นี่ ตุ๊ นั่งก็อุ้ย ยืนก็อุ้ยแล้วจ้า นี่ค่ะ สวยๆ โอ้ย อยากได้อันเนี้ยให้พี่บอลกลับบ้าน ดอกใหญ่ๆเนี่ย กลับไปเดนมาร์กจ้ะ เพราะมันขายกับส่งเงินมาให้นำเลยจ้ะ เก็บไปให้เขาขายให้จ้ะ มันรอยคนมาเก็บแล้วเนี่ย รอยตัดค่ะ รอยคนเก็บแล้วจ้า แต่ก็ได้อยู่ค่ะ แต่เห็ดตรงนี้ก็หลายอยู่นะ เนาะ นี่ค่ะ แล้วเขาเจ้าเก็บ ข้างหน้า ข้างหน้า เห็ดหลาย แต่ว่าเขาเจ้าเก็บแบบอันนี้ค่ะ เก็บมุ่นหมดเลย ถ้าเกิดว่ามาช่วงอันนี้นะคะ คือสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงมันบานใหญ่ๆเนาะ แต่ที่หน่อยสิแหละ แซ่บจ้ะ แต่ที่แค่แม่นวลพรกิน ผัดใส่เนื้อใส่ปลา ไอ้พวกนั้นปลาหมึกมา เอาอาหารการกินมาหลายๆจ้ะ โอ้ย ดอกน้อยๆ เขาเจ้าเก็บตัดขาค่ะ สงสัยเพิ่งมาเก็บแล้วมั้ง ดีป่ะ ดูลักษณะ ผมอยู่รอถนนนะจ๊ะเนาะ เจ้ายังเก็บนะคะ นี่ เด็ก นี่นะคะ เขาอาจจะเก็บไปขายนะคะ ก็ตกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ นั้นไป แต่เพิ่นเอาไปกินนะคะ เพิ่นดอกใหญ่จังซี่เพิ่นก็เอานะ เพราะว่ามันก็แซ่บกว่าค่ะ ถ้าเจอมันจะกรอบกว่า แต่เพิ่นเอาไปขายก็จะเอาดอกน้อยๆ เอ้ย ดอกใหญ่ๆ ไปจ้ะ เวลามันได้น้ำหนัก ได้ราคาดีกว่า ข้างหน้า ข้างหน้า เห็นดอกมันดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ เป็นจุดๆ แล้วเขาเจ้าก็มาเก็บคือกันนะคะนี่ ไม่ใช่เขาเจ้าบ่เอาเนาะ เนี่ย เก็บแตกหมด ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย สวย สวย โอ้โห ยอดจ้ะ ป๊าดเก็บหมุนหมดไอ้เงี้ย โอ้พี่น้อง เก็บเห็ดจังสีเนาะ นี่จ้ะ ไปต่อค่ะ เก็บเห็ดไปกินลูกอมไปนำแก้เมื่อย แก้หอบจ้ะพี่น้อง หาพี่หวานกับพี่พรก่อนจ้ะ โอ้เห็ดดำ เห็ดทะเคลาดำมันเสียหมดจ้ะ แต่เพิ่นใหญ่แล้วได้ค่ะแต่เพิ่นเสียเนาะ จะไปตัดขากันฟีนอยู่บ้านจ้ะ คุยกับพี่น้องนำจ้ะ นี่เห็ดหนังไก่ค่ะ หนังไก่สวยๆฟินๆนะจ๊ะนี่ นี่ค่ะ พอตีไป อัน สวยก็ไปเฮ็ดอันนี้ให้กินจ้ะ เห็ดหนังไก่ทำอะไรก็อร่อยไปผัด อุ๊ย ดอกที่งามเลยจ้ะ โอเค เจอแล้วค่ะ ปุ๊บ ไปต่อจ้ะ นี่ค่ะ จุ่มหนึ่งอยู่นี่ โอ้ ดอกงามๆ จ้ะ เอา มันมีอันนี้ค่ะ มันมี พี่หวานอยู่นี่แน่เลย เอาดอกนี้ก่อน มันมีถนน พี่หวาน พี่หวานอยู่นี่หรือเปล่า จะเห็นเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดอีหยังก่อน เห็ดปีก เห็ดหนังไก่จ้ะ อันนี้น่าจะเป็นสัตว์กินมากกว่าค่ะอันนี้ เพราะว่ามันรอยแทะจ้ะ ยามคันตีเด้อจ้ะ ที่กินลูกอมอยู่ ปกติกันง่ายจ้ะ โอ๊ย โอ๊ย ลื่น โอ๊ย ไม่ดึงขาไว้ เห็ดไก่จ้ะพี่น้อง หนังไก่สวยๆ เนี่ย อื้อหือ ดูค่ะ สวยๆ เลยค่ะ เห็ดไก่จะออกช่วงนี้แหละจ้ะ เห็ดหนังไก่ อากาศเย็นๆ จักหน่อยมันจะออก งามๆ จ้ะ นี่ อันนี้ก็หักไปแล้ว ค่ะ ได้อยู่ โดนกินไปก็หลายจ้ะ จ้ะ เอาย่างไปอีกแล้วก็สิโงกลงแล้วจ้ะ เราไปหาพี่พร กลัวเราย้าน กลัวพี่พรแล้วกลัวจ้ะ ขออีกจมูกหนึ่งใหญ่ๆ นะคะ นี่ค่ะ เจอแล้ว ดอกสวยๆ เห็ด ดอกสวยๆเลย พี่หวานไปไหน เดี๋ยวเราเก็บ ขานรับพี่พรกันจ้ะ นั่นดอกอะไร จ้า อันนี้ เน่าเดี๋ยวหาพี่พรกันจ้ะ เจอกันแล้ว ดูเห็ด เห็ดออกเป็นกระจุกกระจุกอยู่ค่ะ ดอกแถวนี้แหละ มาจ้ะ หรือว่าแกขึ้นอยู่ข้างบนปะ บ้านเรา นี่จ้า แกะสวยๆค่ะ เป็นมันเห็ดแหนมแซ่บ แต่บ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องได้เบิ่งจ้ะ เฮ็ดกินซิมเบิ่ง แซ่บจ้ะ ดอกเล็กๆอ่อนๆอยู่เลยค่ะ พี่พรว่าเราเอาไป ฝากหมู่เราอยู่เดนมาร์ก ตีว่าให้เราต้มแซ่บไปจ้ะ ต้มแช่ไป นี่ค่ะ อุ้ยขาวจ้วนเลยค่ะ เนี่ยตีก็อยากได้ตากอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ที่อยากจะได้ตากอยู่ ขาวจ้วนเลยพี่พรเอาตะกร้ามาใส่ ขาวจ้วนๆเลยนี่ อ่อนๆอยู่เลย เนี่ยเห็ดหนังแกะหนังแกะ ยอดมากค่ะ ตอนเก็บ สวยแบบสวยจริงๆอ่ะ นี่แหละเนี่ยได้แบบเนี้ย ฮะ พี่จะลงแล้วเลย
โอ้
จะลงแล้วจ้าบอกเนี้ย
เดี๋ยวจะลงไปแล้วแป๊บนึง
เก็บก่อน เต็มตะกร้าแล้วพี่พร พี่พรมาเก็บเอาให้พี่พรเก็บแล้วจ้ะ ตะกร้า
หนูถ่ายที่ได้ไหม
จ้าจะลงแล้วพออีกค่ะ
ไหน
ข้างหน้า ข้างขวาหนูตรงนู้นตรงนู้น ข้างหลังไม่ใช่ นี่นะเละ เละตุ่มกับเปะ เห็ดดำป่านี่ก็หลายอยู่นะ
โอ้โหจะไปใส่เสื้อมันนี่
ฮะ มาใส่กับหนูสิอะ มาใส่ของหนูนี่